สวัสดีครับผมน้องเจ้าคุณนะครับ วันนี้เจ้าคุณก็มีเทคนิคดีๆนะครับ ในการดูพระเนื้อดิน25ศตวรรษแบบฉบับที่ใช้ดูจริงนะครับ เป็นฉบับที่ไม่ยืดไม่ยาว เน้นความรวดเร็วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะเอาพระที่ไม่สวยมาดู เพราะว่าพระสวยดูง่ายนะครับ พระที่ไม่สวยเนี่ยถ้าเกิดเราดูพระที่ไม่สวยเป็นเนี่ยเราก็จะใช้ดูพระแท้ได้ทุกองค์นะครับ วันนี้ก็คัดมาที่องค์ที่ เป็นพระที่หน้าตาคมชัดสมบูรณ์นะครับ แต่ พิมพ์เนี่ยเขาคือตื้นนะครับทำให้แบบนี้เป็นพระที่ เราควรจะศึกษาให้เป็นนะครับ นะครับ ถ้าคมๆเนี่ยมันดูง่ายเกินไป อย่างแรกเลยครับ จับขึ้นมาแล้วเทคนิคแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยใช้ดูประจำเลยนะครับ เอียง 45 องศานะครับ ดูตรงนี้นะครับ ยกเป็น2ชั้นนะครับ ยกเป็น2ชั้นนะครับ ตรงนี้นะโอเคจำไว้นะครับ มีทุกองค์นะครับ ต่อมานะครับ ที่ผมใช้ดูเลยนะเวลาดูเนี่ยผมดูอย่างนี้เลยฟืบ ฟืบ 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 ฟืบนะครับต่อมานะครับ สังเกตบนล่างนะครับ ต้องมีร่องรอยของการ เนื้อระบายเนื้อออกมานะครับ แล้วเขาก็จะปาดออกนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับเขาจะเป็นจุดระบายเนื้อขององค์พระนะครับ เพราะพระเป็นเนื้อดินนอกไม่ใช่โลหะนะครับระบายเนื้อออกมานะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นจุกนะครับเนี่ยอย่างองค์นี้ผมคัดมานะไม่เป็นวงกลมเลยนะครับ บางองค์ก็เป็นวงกลมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นวงกลมนะอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถได้พระหลุดได้นะครับเขาว่าเป็นพระเก๊อย่างเงี้ยได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยขายในกลุ่ม25ขายในสมาคม25ขายในเว็บได้ขายได้นะครับ เป็นพระแท้นะครับ สังเกตนะครับต่อนะครับ ให้ดูองค์พระ25ศตวรรษทุกองค์จะมีแร่ดอกมะขามสีแดงนะครับ สังเกตเลยนะมีทุกองค์นะครับ นี่มีทุกองค์นะครับ ไม่ว่าไม่พระจะสวยไม่สวยมีหมดนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมแร่ดอกมะขามแดงๆสังเกตดู อันนี้เป็นเนื้อแร่เลยนะ องค์นี่ เนียนๆนะองค์เนียนๆเห็นไหมครับจะมีแดงๆนะครับแร่ดอกมะขามนะครับเนี่ยนะครับ จะมีทุกองค์นะ ต้องมีนะครับองค์นี้จะเป็นองค์ยักษ์นะครับ องค์นี้ผมชอบที่สุด เก็บสะสมมา 2-3 ปีแล้ว ไม่เคยมีองค์ไหนเทียบได้นะ เรื่องความหนานะครับ ต่อมานะครับ เห็นไหม ดูแรกดอกมะขามธรรมชาตินะครับ ทั่วไปนะครับดูนะครับ ตรงนี้ต่อมาพลิกบนล่างปุ๊บตรงนี้เลยนี่ตรงนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ตรงสังกติองค์พระนะครับ ให้ดูตรงนี้ครับสังเกตนะครับ ตรงนี้จะมีเส้นซ้อน1เส้นคมๆนะครับ ถ้าไม่มีเก๊เลยนะครับ และตรงนี้นะครับ ต้องยกขึ้นมาเป็น2ชั้นนะครับ นี่นะครับอันนี้พื้นผิวนะครับ นี่ตรงนี้ชั้นที่1ชั้นที่2ขึ้นมาอย่างนี้คมๆนะครับ จุดต่อมานะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นวงรีนะครับ จะต้องนูนขึ้นมานะครับ ไม่เป็นรอยแบบว่า อยู่เป็นรอยวงรีแต่ว่าไม่ยกขึ้นมานะครับ อย่างนี้ถือว่าเก๊เลยเนี่ยต้องยกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อย่างนี้ถือว่าแท้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีจุกไม่จำเป็นต้องมีเดือยนะ ไม่มีไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวองค์ที่ไม่มีเดือยให้ดูนะนี่ไม่มีเดือยนะเนี่ยไม่มีเดือยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ เป็นเขามีหลายพิมพ์นะเนื้อดินนะครับ จุดต่อมา อันนี้ก็เป็นจุดที่ใช้ดูพระสวยนะ สวยไม่สวยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นรางรถไฟ2เส้นนะครับ นี่นะครับ ไม่มีไม่เป็นไรครับ แต่ส่วนมากจะมีครับ พระสวยๆจะมีนะครับ ดูนะครับ เนี่ยไม่ค่อยสวย ถ้าองค์สวยๆเนี่ยส่วนมากจะมีนะครับเนี่ยส่วนมากจะมีนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะ สวยไม่สวยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยร่องรอยการปาดเนื้อออกนะครับ เห็นไหมเนื้อเขาออกมาอย่างเงี้ยนะครับ เริ่มแข็งตัวแล้วนะครับแล้วก็ปาดออกนะครับ แต่อันนี้ผมว่าเขาจะปาดตอนที่เนื้อเขายังไม่แข็งพอนะครับทำให้เนื้อตรงนี้มันหลุดไปด้วยนะ เนี่ยนะครับ ลองดูเนื้อในพระ25ศตวรรษมวลสารเขาชัดเจนมากมายนะ เนี่ยถึงว่าเป็นพระที่ควรจะมีนะครับ25ศตวรรษเนื้อดินนะครับ ดูมวลสารนะพี่นะข้างในเนี่ย องค์นี้นี่ดีมากเลยได้ดูมวลสารเห็นไหมโอ้โหชัดเจนเลยเนี่ย องค์นี้นะครับ ผมชอบมากเลยนะครับเนี่ยแบบนี้นะโอ้โหมีไอ้นี่ด้วยนะ มีพวกมวลสารสมเด็จอะไรเงี้ย มวลสารสีขาวๆเนี่ยเป็นผงนะโอ้สุดยอดเลยเห็นไหมนะครับ โอเคนะครับ เทคนิคเนี่ยผมใช้ดูแค่ไม่กี่นาทีหรอกนะครับ องค์นึงเนี่ยผมใช้ดูไม่ถึงนาทีจำไว้นะครับ ยกขึ้นมาปุ๊บดูฟืบ ดูฟืบฟืบ ฟืบ ฟืบนะครับฟืบจบนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ5นาทีพอ นะครับ คลิปนี้ก็เป็นชื่อคลิปผมจะตั้งไว้ว่า ดูเนื้อดินภายใน1นาทีนะครับ แยกแท้เก๊ภายใน1นาทีนะครับโอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ใครอยากจะรับชมคลิปของเจ้าคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนน้องเจ้าคุณนะครับ ก็ฝาก กดติดตามให้น้องนะครับ กดไลค์ให้น้องคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องก็โอเคแล้วนะครับ เจ้าคุณนะครับเป็นเด็กที่ ตอนนี้ผมก็ยังเรียนอยู่ม.ปลายนะครับ เป็นเด็กม.5 นะครับ ที่ชอบพระเครื่องมาตั้งแต่เด็ก ๆนะครับ คุณตาก็ ให้เล่นพระตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะครับสอนวิชาตั้งแต่เด็ก ๆ เลย ก็ ถ้าเล่นพระนะครับ อยากจะอยู่ได้นานนะครับ ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับ ซื่อตรงนะครับ แล้วก็ เป็นคนที่เล่นพระแท้นะครับ ถ้าอยากจะอยู่ได้นานๆนะครับ ก็แล้วแต่คนจะชอบนะ ขอบพระคุณมากครับ คุณตาผมก็สอนไว้เนาะว่าเล่นพระเนี่ยควรจะซื่อสัตย์นะครับ เพราะว่าพระเครื่องเป็นของสูง โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ